คาเฟ่แก้วขวัญค่ะ ต่อด้วยคาเฟ่แก้วขวัญพาคุณยายมาเที่ยว พาคุณยายมาเที่ยวค่ะ เป็นคาเฟ่ เที่ยวกว้างๆลาน
ข้างในนู้นเป็นฟาร์ม
เป็นฟาร์มสิข้างในอ่ะโอ้ยเดินไหวไหม แม่จะเดินไหวไหมเนี่ย แม่จะเดินไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็นั่งเล่นอยู่นี่ ถ้าไม่ไหวก็นั่งเล่นร่มๆ
ไอตัวเล็กล่ะ ตัวเล็กอยู่ไหน
พาคนแก่มาเหนื่อยแล้วนี่
เมื่อยเลย ไปถึงบ่ได้ได้แม่ขึ้นบันไดยากแท้นะ
จ้า แม่นคันจอดทางใต้ก็สินั่นอยู่
เออคันจอดทางใต้ก็สิย่างใกล้เนี่ย ป้าคนเฒ่ามาเมื่อยเลย
เอารถจอดไว้ใส่ เมื่อยบ่แม่
ฮะ
เมื่อยแอกแรกบัดนี้มาลูกเมื่อยพอโจก็พอแล้วเลยเนาะ
<laughs>
แม่หายังให้ยายกินก่อน
หาอย่างเฮ้อ
มันมีเขาหรือเปล่า
ฮะ
ว่ามันมีร้านเขาหรือเปล่า
นั่งนั่งติดติดนี่เลยก็ได้แม่
แม่อยู่กับยายบ่
เออเอออยู่ตรงกันนั่งติดเลยแม่นั่งติดเลย เดี๋ยว เออเออ แล้วกินไง
เมื่อย
นั่งเศร้าเมื่อย
ย่าง
ตากแดดไปบ่ได้ดอก แดดพร้อม
แดด
แดดพร้อม
แม่อยู่กับยาย
แล้ว Yuphin ก็จะปล่อยให้แม่นั่งอยู่ข้างบนค่ะ แม่เดินไม่ไหว ป้าก็จะเดินถ่ายรูปไปค่ะ เก็บภาพให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะคะ ลืมไปแม่ต้องนั่งกับน้องสาวค่ะ ไม่ได้นั่งคนเดียว นั่งอยู่กับน้องสาว และหลานๆกับลูกก็จะพากันเดินชมค่ะ ตรงนี้เป็นสวนสัตว์เล็กๆค่ะ ข้างๆนี่เป็นสระบัวค่ะ แล้วก็เป็นซุ้มรีสอร์ท สำหรับนั่งทานอาหาร เลยมาจาก คาเฟ่เครื่องบิน หน่อยนึงค่ะ มาอีกต่ออีกเนาะ มาต่ออีก นี่ก็เลยมา ที่แก้วคาเฟ่ ก็มาชมบรรยากาศ ตรงนี้ด้วย ค่ะ ตอนนี้เหมือนขุดบ่อ ปลูกบัว ข้างในเหมือนจะเป็น อ่า ที่เลี้ยงสัตว์ มีสัตว์ อ่า เล็กๆเนาะ มีอะไรบ้างจะเข้าไปดู ค่ะ มีอะไรบ้างก็จะเข้าไปดู มีลานถ่ายรูป มีที่ถ่ายรูปด้วยค่ะ แก้วคาเฟ่ อำเภอสว่างแดนดินค่ะ อ๋อ เป็นสวนสัตว์เล็กๆค่ะ ตรงนี้ เราจะเข้าไปดูกันนะคะ มีค่าสนับสนุนค่าอาหารผู้ใหญ่ ห้าสิบบาท ต่อหนึ่งคูปองค่ะ เดี๋ยวจ่ายค่าก่อน มาข้างในแล้ว มาดูมันเป็นสวนสัตว์ค่ะ อันนี้อะไร สิงโต อ๋อ มันเป็นสิงโต อันนี้ เป็นนกกระจอกเทศ ค่าเข้า ห้าสิบบาทค่ะ สแกนแล้วเรียบร้อย นี่เป็น นกกระจอกเทศ
ยังไง ลูกมันเลยมันตัวใหญ่พ่อแม่มันตัวใหญ่
นกกระจอกเทศ
ไม่ต้องกลัวน้องก็จะน้องก็จะแงบแค่นั้นแหละ
กิ้งก่าก็มี กิ้งก่า
ไก่ฟ้าโกลเด้น เอ๊ะอยาก เอ๊ะโอ้ยหน้าจอ
นัดถ่ายรูปแล้วเยไม่ถ่ายอ่ะ เยไปไปจับเร็วๆไปยืนนี่ยืนนี่ ให้พ่อบอกยืนหนึ่งเจ๊จับไว้จับไว้ถือเร็ว
วัวที่ไหนละม้า ม้าไม่ใช่วัว
ได้บอกโอ้
เฮ้ย
เดี๋ยวแพ้
มัน
ม้า ม้ามันกินหญ้า
ม้า เออม้าไออันนี้นก อันนี้นกอีมู
มากลับกลับมากลับกลับเออทรงผมคือบักหลาใช่ไหม เออทรงผมมันบักหลา
<laughs>
ทรงผมบักหลาตัวนี้หลามากกับกับตัวนี้น่ะ น่ะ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 ทรงผม เออไปเลยเออทรงผมมาแท็กเตอร์ครับเออ นี่เลย กลับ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 
เขาบอกว่าห้ามจับหัวม้า
แม่นบอก
อ๋อห้ามจับหัวม้า
เป็ด กับกับ ทำไมเราไม่เอาอาหารปลา เป็ดมันกินอาหารปลา
นกนั่นน่ะนกอันนั้นน่ะสวย อันนั้นเป็นนกเป็ดนะสีน้ำตาลน่ะนกเป็ด น่ารักค่ะ
รอพ่อด้วยรอพ่อด้วยอย่าเพิ่งไป
เฮ้เป็ดกินดิน
นี่เป็นแพะค่ะเป็นแพะ
เตาให้เตากินมาลูก
อุ้ยตัวนี้
มามา
แค่ป้อน
เราก็กินแล้ว
ตัวนี้นี่นะกระแพง
กินนะ
เอ้ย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  เอ้ย
กินห้องแท็กซี่ เธอบอกไม่กินเหรอกินเองก็ได้
นี่สงสัยหิวยังแห้งสั่นเอามาเอา
กระต่าย
นี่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 แม่เลยนี่ ตัวนี้ลูก สงสัยหิวยังแห้ง ผมมีหรอกไม่ได้กินที่ ไม่ได้กินที่
ไปไปต่อ ตัวนี้ใหญ่มีตัวผู้ด้วย แค่อะไรเนี่ยมีชื่อเลย อุ้ย นมมัน มีนม ถ่ายรูป <laughs> มันจะมันจะทำนี้นะมันจะ มันจะสิดเอา มันเข่ามันนั่นน่ะ เนี่ยเข่ามันเวลาเราไปใกล้มันกึดนะมันจะโดนเข่ามัน
กินหรอบอกอ๋อ
ไปไปต่อ ที่มัน
มันจะเดินไม่ได้
ท้องป่องเลยนะ มันท้องป่องเลยนะ
ทำไมไม่ไปนู่น
โอ้ย
อย่าไปเหยียบปากมันนะ
สุดแล้วทางออกแล้ว
ใช่ เป็นนกแก้วเป็น กวาง ข้างในหัวมันเป็นคน
ไปแล้วจะออกแล้ว ปลูกไว้ให้ไว้ให้ เด็ดๆไว้ให้อาหารเป็นอาหาร ของแพะ
ไอพ่อกับแม่ ก่อนนะคะ ไม่เชื่อพลอยแบบดูพ่อลงน้ำ ไปไป หนึ่งสองสาม ดีอ่ะใส่แว่นอย่างเงี้ยไม่ต้องเห็นลูกตาดิสุดยอด เนี่ย
หลับหลับหรือไม่หลับก็ไม่รู้
ไม่เห็นหัวหมี
โอ้
มีปลาอยู่นะ
นี่เขาเอาไอ้ ตัวอันนั้นมา ไอ้ผักไอ้นั่นน่ะ มันหนามากมันก็ปลามันก็จะตาย อยากจะไปที่เดิม ไปที่เดิมกลับที่เดิม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ห้องนี้นะห้องนี้นะ
ความเอ็ดไลน์อะไรเงี้ยความมันสิบตินะ
นี่ดอกแบกไปละลายแท้มึงส่งของมึงนะ
ร้อนมาก มาแล้วมาแล้ว ฮ้อน มาแล้วฮ้อน มีเสมีแพะมี นกกระจอกเทศ มีเต่า ฮะ